ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพุทธนะครับจากช่อง EASY Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์ 600 นะครับทุกคนก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งผมจะมาปักหลักเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับแต่ว่าถามว่าแบบจริงจังจะต้อง top ไหมก็ไม่นะครับเพราะว่าผมจะเล่นเรื่อยๆเล่นกับคนดูนะครับแล้วก็มา อัพคลิปลงทุกวันนะครับทุกคนมาให้คนดูดูนะมาให้คนดูแบบสอนเล่นนี่แหละตั้งแต่แบบอัพ patch มาใหม่ก็เล่นไม่เป็นเลยนะครับสำหรับผมนะก็วันนี้ก็เป็นวันที่1นะครับทุกคนวันแรกเลยนะของเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับก็ผมได้เล่น ID นี้กว่าผมจะได้เล่น ID นี้ก็เย็นแล้วนะก็ไม่น่าจะเวล27นะเพราะว่าผมแนะนำทุกคนตลอดนะครับว่าวันแรกต้องเวล27นะครับแล้วก็วันนี้จริงๆผมอัดคลิปวันแรกเลยนะแต่ว่า ผมจะ ไปลงวันที่2นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตอนนี้อันนี้3ทุ่มนะแต่ว่าตอนนี้2ทุ่มนะครับทุกคนก็เวลา2ทุ่มแล้วนะก็กว่าจะตัดอะไรเสร็จก็น่าจะนานนะครับไม่อยากลงคลิปดึกนะครับจะลงไปลงพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนตอนประมาณ 8-9 โมงนะครับทุกคนแล้วก็ลงอีกคลิปหนึ่งลงวันที่2ก็น่าจะเย็นๆนะครับทุกคนก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่วันแรกนะครับเพราะว่าหา ID กว่าจะได้นะครับทุกคน ID นี้นะครับทุกคนก็ได้มาเป็นยุงแดงนะครับทุกคนนี่เอ้ยไม่ใช่ยุงแดงไอ้เจ้างูนะครับทุกคนนี่
ロボットの操縦者はあんただね。
ได้ งูไอ้เจ้า
見つけたわ。
มันเรียกอะไรนะดวงเนตรนะครับทุกคนได้ดวงเนตรมานะเป็นตัวที่ผมเคยบอกแล้วนะครับว่ามันโกงมากๆนะครับมันแรงมันมีดูดเลือด passive มันโหดนะครับมันมี stun นะก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับผมก็เลยได้จัดเป็น เจ้างูไว้นะเพราะว่า <laughs> rate ไม่รู้ว่า rate ตู้ตัวม่วงเป็นอะไรนะครับทุกคนไม่ค่อยออกเลยนะครับไม่ค่อยออกนะครับผมแบบไปดัก คนที่รีนะครับ2คนนะก็ไม่ออกนะไม่ค่อยออกก็แบบมีท่านไนท์ฟินิกอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบเอางูมาเล่นดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวไม่มีเวลาที่จะเล่นนะผมก็เลยได้จัด ID งูมานะครับทุกคนนี่ไอ้เจ้างูจงอาง <laughs> ดวงเนตรนะครับทุกคน ก็วันแรกนะครับผมก็ดองตั๋วเหลืองมา62ใบแล้วก็ตั๋วแดงที่ผมจะดองเรื่อยๆนะส่วนตัวเหลืองผมจะสุ่มตั้งแต่คลิปแรกให้ทุกคนดูนะว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอ นี่นะผมลืมดูนะครับทุกคนว่าผมลืมปิดไอ้นี่นะเพราะว่าผม stream แล้ว ผมมา อัดคลิปต่อเลยนะผมไม่ได้ปิดไอ้ เจ้าท็อป donate ไว้นะครับขออภัยทุกคนนะครับที่ตะกี้มันอาจจะลกตาหน่อยนะครับทุกคนก็เอาผมมีตั๋วเหลืองอยู่62ใบนะครับผมจะมาสุ่มดูนะครับทุกคนว่าจะได้คอใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันแจกจีนอสร่าง2ฟรีแล้วก็มันไม่มีคอให้เล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่มี
今日の俺は昨日より強い。俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
เนี่ยไม่มีพวกจีนัสอะไรนะมีแค่จีนอสร่างแรกนะครับผมก็เลยจะมาสุ่มตู้ตัวเหลืองก่อนนะครับทุกคน60ใบนะว่าจะได้เจ้า
俺は
คอใหม่หรือเปล่านะมา1ใบแรกนะครับใบฟรีนะขอสุ่มใบฟรีไปก่อนนะครับกดข้ามไปเลยนะ ได้คามาจูรินะครับทุกคนไป10ใบนะ10ใบแรกจะได้เป็นตัวอะไรนะครับทุกคนขออนุญาตกดข้ามไปก่อนนะ ปึ๊บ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  อุ้ยได้ม่วง กดโอ้โหได้แม็กสายฟ้านะครับทุกคน
俺は
เอาถือว่าเอามาปลด
ヒーロー
figure นะแล้วก็กด
イナズマックスだ。
แชร์ทำเคสนะ
勝負しろ。
ปึ๊บปึ๊บโอเคไป20ใบนะครับขอแค่คอนะครับทุกคนขอแค่คอเลยจริงๆไปกดข้ามไปนะ แบบดร.จีนัสอะไรแบบนี้หากไม่ ว้าได้เป็นปลาหมึกนะใช่ไหมตัวเนี้ย ผู้สงสารทะเลลึกนะได้เป็นปลาหมึกมา ได้เหมือนกันนะ เวท จึ๊บจึ๊บจึ๊บไม่มีเลยทุกคนไป30ใบนะ จะเกลือไปไหนนะครับทุกคน พอตอนไอ้นี่ละดวงดีเหลือเกินนะพอตอนล้างเกลือนะครับฉัน โอ้โหฉันขำไม่ออกหรอกนะ โอเคเลย อีซี่ก็เริ่มจะขำไม่ออกแล้วตอนนี้ ไป จะได้ตัวอะไรมาเพิ่ม เลยนะ40ใบนะครับผม ขอกดข้ามไปอีกละกัน ได้ไหมมีหรือเปล่า โอ้โหได้ม่วงซ้ำด้วย เหลือ20ใบสุดท้ายนะครับ ขอทองได้ไหมอย่างน้อย60ใบเลยนะ เฮ้ยตะกี้มันโหลดนานฉันยืน โอเคโอเคถือว่าเป็นคอนะโอเค
今日は歌手として新曲の宣伝。
ถือว่าโอเคโอเคถือว่า หน้ากากหวานก็ถือว่าเป็นคอนะ มา กดข้ามไปอีกเลย อุ้ย ทอง โอ้โห แล้วมันกระตุกอะไรแล้วมันแบบไอ้นี่อะไรขนาดนั้นน่ะ แบบดีเลยมากเลยตะกี้อุ้ยได้ตัวเหลืองมาอีก2ใบนะ เได้เพชรมาเพิ่มนะ อ่ะได้เป็นหน้ากากหวานมานะครับทุกคนเอาใส่ตรงนี้แล้วก็เจนอสก็ใส่ตรงนี้นะ นี่ก็ทีมก็น่าจะเป็นประมาณนี้ไปก่อนนะครับในตอนนี้นะเจนอสก็ 2ดาวนะหน้ากากหวานก็
今日の僕は正義の味方だ。
ทำหน้ากากหวานไปก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค ครับ ไม่น่าจะขึ้น2ดาวได้นะตะกี้มีถึงโอ้โหเกือบเฮ้ยไม่เกือบขึ้น 2 ดาวได้นะโอเคเราก็อัพหน้ากากหวานไป
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなので。今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなので。
ครับ โอเคประมาณนี้ก่อนละกันนะครับทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับในวันที่1นะครับผมเล่นยังไงนะอันนี้ส่วนตัวผมเลยนะผมเล่นยังไงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จบเวล27นะทำให้จบเวล27นะแต่ว่าตอนนี้มัน แจกตัวแดงปะ มันแจกตัวแดงนะนึกว่ามันไม่แจกนะ โอเคก็ดูโฆษณานะครับทุกคนก็ดูเอาพลังงานนะครับส่วน ตรงนี้นะครับผมซื้อถึง500เลยนะครับทุกคนนี่ ซื้อถึง500เลยนะแล้วก็โกซื้อ1นะครับ แล้วก็อย่าเอาเพชรไปกดตัวแดงเด็ดขาดนะครับทุกคนอันนี้ส่วนตัวผม เพชรสำคัญมากๆนะสำหรับวันที่2นะครับมา แล้วก็ตรงนี้นะครับอย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับทุกคนของตรงนี้มันสำคัญนะมันสำคัญพอสมควรนะครับตรงนี้นะเพราะว่า มันจะ ประมาณเลเวล กลางๆนะมันจะไม่ค่อยมีนะครับ เขาเรียกอะไรนะ EXP ตรงนี้นะ ก็กดไปเลยน่าจะได้อยู่นะ โอ้99เอาดีปะเนี่ย แล้วก็วันนี้ถ้าทุกคน26แล้วนะแนะนำให้มาฟาร์มป่องม่วงนะครับด่านที่2ไว้เลยนะครับทุกคนมาฟาร์มตรงนี้ไว้นะครับเพื่อให้ได้ของเขียวนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะแล้วก็กิวนะครับ ตีบอสนะครับตีบอสตรงนี้ก็แนะนำให้ตี ให้ผ่านเนี่ยถึงรางวัลขั้นสูงนะแล้วก็ถ้ามันปลดบิดคิงก็มาตีบิดคิงนะครับให้ถึงรางวัลขั้นสูงเหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ มาทุกคนใครที่ อยากมีเพื่อนผมนะสามารถแอดมาได้นะครับตรงนี้นะวันแรกก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกทุกคนก็ มันไม่ค่อยมีแบบ เมนูอะไรนะอะไรใหม่ๆนะครับทุกคนสำหรับ วันแรกนะครับรอวันที่2นะมีเยอะอยู่นะครับทุกคนที่จะมาแนะนำนะมาไม่มีอะไรเดี๋ยวผมขอ ไล่ตีคนที่เป็นเพื่อนละกันโอ้โหคนนี้ กาโร่นะครับทุกคนแล้วก็กูริบาสนะมาขอลองหน่อยละกันนะครับสำหรับไอ้เจ้ากาโร่นะครับไอ้เจ้าดวงเนตรผมได้เปิดก่อนนะครับทุกคนอันติไปนะ 19,000 damage นะแต่ว่าไม่ได้ตันกาโร่นะกาโร่ก็
終わりだ。くたばれ。
อันติส่วนขึ้นกลับมา 31,000 damage นะโอ้โหโคตรแรงเลยทุกคนแล้วก็เจนอสยิงมา 30,000 damage นอนเท่งๆหมดเลยนะครับทุกคน XS นะเราก็สู้เขาไม่ได้นะแล้วก็เจอกับคุณ XILIKO นะ คนนี้ก็เล่นงูเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่างูเขาได้เปิดก่อนนะบูมิงเรเดอร์ buff ให้อสรพิษงูพิษไปนะอสรพิษก็ ulti ไปนะครับทุกคน 34,000อุ้ยทำไมของเขาดูแรงๆของเราทำไมดูเบาๆดูดิของเราแค่20,000กว่า แต่ก็ใต้ดินก็ได้อัดไปก่อนนะแล้วก็เจนอสเขาได้เซนโคเซนโคยิงมา เรียบร้อยแล้วก็งูผมก็ได้ออกก่อนนะในรอบที่2นะ อันติไป 10,000 damage นอนไปแล้วนะแล้วก็เหลือแค่เจนอสโดนใต้ดินผมสับไปเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ใครอยากออกคลิปแบบนี้นะครับทุกคนสามารถทักมาหาผมได้นะในเกมนะครับซึ่งในเกมก็ EASY Gaming เหมือนชื่อช่องเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นพิมพ์เล็กหมดนะ งูอสรพิษงูพิษกัดไป 28,000 damage นอนเท้งๆไป2ตัวนะเจนอนเขาก็ยิงสวนขึ้นกลับมาปุ้ม 19,000 damage นะครับทุกคนนอนไป1ตัวนะไอดินก็ขอปาดไปหน่อยละกันเรียบร้อยนอนไปอีก2ตัวนะแล้วก็เจนอสผมก็ยิงไปเซโคเซโคไป10,000 เอ้ย1,000 damage บอลทองก็ยิงไปอีกระเบิดพัวไม่ระเบิดเรียบร้อยนะครับทุกคนคุณอีคิวก็ได้นอนเรียบร้อยนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์600นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าผมจะบิดนะครับผมบิดแน่นอนนะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ผมไม่บิดแน่นอนนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์600นะครับใครที่จะมาเล่นกับผมก็สามารถมาเล่นได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมทำคลิปลงทุกวันทุกวันเรื่อยๆนะครับมาเตือนผมบ้างแล้วกันนะครับว่าวันไหนผมไม่ลงก็มาแบบคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับผมเริ่ม เกียจ <laughs> ผมค่อนข้างที่จะขี้เกียจนะในการลงคลิปนะครับทุกคนเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะในวันต่อไปนะ ให้ทุกคนดูดีนะครับทุกคนก็ใครที่มีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำได้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนแต่ว่าน่าจะลงวันเดียวกันนะน่าจะลงตอนเย็นนะครับก็ไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันครับ